วันนี้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ แปดสิบ อยู่นะครับ มีการรายงานขึ้นมาของโลกก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านกว่าแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าคนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับหนึ่งก็ยังเป็นอินโดเอ่อประทานโทษครับ อินเดียครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ ก็รอบๆบ้านเราก็ยังคงคงเดิมนะครับ ก็คือมาเลเซียยังประมาณสัก เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ทางกัมพูชาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็เวียดนามอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ก็สามหลักทั้งนั้นเลยนะครับ ของเราเป็นสี่หลัก ที่รายงานในวันนี้คือ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ ก็เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ต่างประเทศ แปดสิบสาม เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มาจากในเรือนจำ หกร้อยสี่ ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมในระลอกนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสี่ สะสมตลอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในจำนวนนี้หายป่วยวันนี้ เล็กน้อยลงไปน้อยกว่าการป่วยใหม่ก็คือ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็หายป่วยสะสมไปแล้วเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็คงจะได้เป็นแสนแล้วนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นวันนี้ ยี่สิบสาม คน แล้วก็ทำให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ถ้าเทียบกับ เอาตัวเลขรวมมาแล้วก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ถ้ารวมถึงปีที่แล้วนะครับ หายป่วย <coughs> เออประทานโทษครับ ป่วยและรักษาตัวอยู่ใน โรงพยาบาลตอนนี้ สองหมื่นสี่ร้อยสิบเก้า รวมกับโรงพยาบาลสนามนะครับ อีก สองหมื่นเก้าพัน เศษๆก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ ตรงนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว ตอนนี้ทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสาม โดสนะครับ ก็อยู่ในเข็มที่หนึ่งประมาณ สองล้านแปด แล้วเข็มที่สองอยู่ที่ หนึ่งล้านสาม โดยรวมตอนนี้ ไปแยกย่อยนะครับ ถ้าเป็นภาพของเอ่อ รายใหม่นะครับ ของประเทศไทย สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเป็นกรุงเทพมหานคร หกร้อยเจ็ดสิบห้า ปริมณฑล หกร้อยสี่สิบห้า จังหวัดอื่นๆ หกร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรือนจำก็ที่ หกร้อยสี่ เฉลี่ยแล้วก็ หกร้อย เศษๆเกือบทุกที่เลยนะครับ อันนี้เราจะเห็นภาพกว้างๆ แล้วก็เสียชีวิตก็ภาพใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ สิบสาม ปริมณฑล สี่ จังหวัดอื่นๆ หก นะครับ ในเรือนจำไม่มีรายงานเสียชีวิตนะครับ วันนี้รายงานของเสียชีวิตเนี่ยมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ สิบสาม สมุทรปราการ สี่ ฉะเชิงเทรานครราชสีมา นครศรีธรรมราช สระบุรี สระแก้ว ระยองอยู่ที่หนึ่งนะครับ จังหวัดละหนึ่งราย ส่วนเรื่องของโรคประจำตัวยังคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็คล้ายๆเดิมนะครับ ตอนนี้วันนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด วันนะครับ ค่ากลางอยู่ที่ สิบเก้า วันครับ แล้วก็ค่ากลางของอายุก็คืออยู่ที่ หกสิบสอง ปีครับ มาดูคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับอินเดีย หนึ่งรายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งรายบาเรนหนึ่งรายอียิปต์หนึ่งรายสหรัฐอเมริกาหนึ่งรายมาเลเซียสองรายอันนี้เขาเดินทาง ด่านข้ามแดนถาวรทางบกนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาอย่างถูกต้องแต่มาพบกลุ่มก้อนใหญ่กัมพูชาครับเจ็ดสิบหกรายอันนี้ผสมรวมทั้งมาทางด้านด่านที่ถูกต้องกับพรมแดนทาง ทางช่องทางธรรมชาติอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่ง มีจำนวนของช่องทางธรรมชาติเนี่ยสี่บวกสิบสองก็เป็นสิบหกรายที่เข้ามาอย่างที่ไม่ถูกกฎหมายตรงนี้ก็คุยกัน ในเช้านี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมขออนุญาตนำสรุปข้อที่ประชุมได้มานำเรียน ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายที่ลักลอบเข้าเมืองมานะครับทั้งคนที่มาผ่านทางด้าน แรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับอันนี้เราก็ต้องทำงานหนักอยู่แล้วพวกนี้คือประธานโทษต้องต้องกลับเรียนว่าเป็นทั้งคนงานต่างด้าวทั้งอะไรทั้งหลายที่เข้ามาผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้เราจับได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายต่อวันนะครับก็จะกระจายไป ส่วนช่องเมื่อสักครู่นี้เป็นคนไทยที่เดินทางเข้ามาก็ยังมีผิดกฎหมายเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ทางสปม.ได้ให้ข้อมูลนำเสนอขึ้นมาอันนี้สำหรับชาวไทยนะครับที่อยากจะกลับประเทศขอท่านให้เข้ามาทางช่องทางที่ถูกกฎหมายเถอะนะครับ ซึ่งทางสปม.รายงานมาว่า ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนออนไลน์มาก่อนก็ได้นะครับมีหนังสือรับรองมี ซี อี เข้าทางเข้า จาก ทาง สำนักเอกอัครราชทูตนะครับหรือสถานกงสุลของ แต่ละประเทศที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเข้ามาแล้วไม่มีเชื้อนะครับก็ ไปสู่การควอรันทีนในพื้นที่ สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้สิบสี่วันแต่ถ้าติดเชื้อเราก็เอาเข้าโรงพยาบาลนี่คือโดยปกติก็ทำกันมาอย่างนี้นะครับไปดูครับจำนวนด่าน จุด ผ่านแดนที่อนุญาตให้ประชาชนคนไทยเดินทางกลับเข้าประเทศเนี่ย มีทั้งหมดยี่สิบสามช่องทางในยี่สิบสองจังหวัดกระจายไปทั่วประเทศอันนี้เป็นหน้าที่ของทางสปม.นะครับซึ่งทำงานกันอย่างเต็มที่กันอยู่แล้วนะครับว่ามี ถึงยี่สิบสองจังหวัดนะครับทำงานกันอย่างเต็มที่ โดยทางติดกับทางประเทศเมียนมาเนี่ยมีถึงสี่แห่งสปป.ลาวสิบแห่งเยอะมากเลยนะครับตรงนี้กัมพูชาอีกห้าแห่ง มาเลเซียอีกสี่แห่งเพราะฉะนั้นเปิดช่องทางกันเต็มที่แล้วถ้าท่านเข้ามานะครับได้ทุกช่องทางครับแต่ว่าโอเคครับวันเวลาต่างๆขอท่านได้ปรึกษากันกับทาง หน่วยงานที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ มาดูสถิติกันครับตั้งแต่ช่วงของหลังสงกรานต์เข้ามาเนี่ยสิบแปดเมษายนมีผ่านด่าน ด้านประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่นะครับเมียนมานี่เข้ามา ถึง สองพันสองร้อยสิบหก ลาวเข้ามา หกพันสามร้อย โดยประมาณนะครับกัมพูชาอีก สามพันห้าร้อย มาเลเซียครับเป็นตัวเลขกลุ่มก้อนใหญ่ทีเดียว สามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน นะครับนี่คือสิ่งที่ เป็น เรื่องงานด้านต่างๆที่เราได้จัดกระบวนการเอาไว้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่เดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องถึงแม้ไม่ลงทะเบียนเขาก็ลงสถิติไว้ด้วยนะครับอย่างมาเลเนี่ยไม่ลงทะเบียนสิบสี่คนก็เข้ามาก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับนี่คือสิ่งที่ไม่ต้องจองก่อนก็ถ้าท่านอยากจะเข้ามาก็เชิญเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเราจัดให้ ไปดูสิ่งที่ยังเป็นปัญหาคือทางกัมพูชาที่เข้ามาเยอะในช่วงตอนนี้ มีถึงห้าจุดผ่านแดนนะครับที่ช่องสงามศรีสะเกษช่องจอมสุรินทร์บ้านคลองลึกสระแก้วบ้านแหลมจันทบุรีแล้วก็บ้านหาดเล็กจังหวัดตราด ดูสถิติที่เข้ามาจะเห็นนะฮะบ้านคลองลึกจะเยอะที่สุดนะครับ แต่เขารองรับได้ประมาณวันละร้อยคนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สามพฤษภาถึงสี่มิถุนายนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เข้ามาแล้วหกร้อยห้าสิบสามคนเฉลี่ยของบ้านคลองลึกเนี่ยวันละประมาณสามสิบแปดคนสามสิบเก้าคน ความสามารถของ บ้านคลองลึกเนี่ยยังได้ถึงวันละร้อยคนนะครับแต่ด่านอื่นๆเนี่ยเข้ามาจำนวนน้อยมากนะครับ เดือนหนึ่งแค่สี่คนนะครับที่ช่องสงำเดือนหนึ่งแค่เก้าคนของช่องจอมอย่างนี้ฮะ ซึ่งอันนี้ เปิดบริการให้กับคนไทยที่อยากจะกลับประเทศท่านไม่ต้องแอบเข้ามานะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับฝากจากที่ประชุมให้มาชี้แจงกับพี่น้องที่อยู่ที่ต่างประเทศได้กลับบ้านเรานะครับ ไปดูผู้ป่วยรายใหม่นะครับนำมาเรียงกันสิบอันดับยังคงคงเดิมนะครับกรุงเทพสมุทรสาครเพชรบุรีนนทบุรีสมุทรปราการสงขลาตรังปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาและฉะเชิงเทราขออนุญาตได้อ่านเฉพาะชื่อนะครับตัวเลขก็ดังที่ปรากฏนะครับ scoreboard ของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมเอาไปฝากขึ้นไว้ใน Facebook แต่พี่น้องประชาชนบอกว่า เอามาบอกกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขออนุญาตได้ผ่านโดยเร็วก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่ได้มีการปิดบังข้อมูลใดๆเพียงแต่ว่า บางครั้งหลายคนบอกว่าตัวเล็กเหลือเกินฉันมองไม่ค่อยออกนะครับแต่พอไม่เอาออกก็บอกว่าเดี๋ยวหายไปไหนนะครับก็ยังอยู่ในสไลด์ สี่ห้า แผ่นนี้นะครับทุกท่านตรวจสอบได้ตามแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับ อันนี้มาดูครับว่า ในแต่ละจังหวัดความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขนะครับความสำคัญอยู่ที่ ลักษณะการกระจายของเชื้อนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเรานำของจังหวัดต่างๆนะครับเดี๋ยวกรุงเทพแยกออกไป อย่างสมุทรสาครเนี่ยพบที่กระทุ่มแบนก็เป็นโรงงานผลิตสินค้าเด็กอันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมขออนุญาตว่าโปรยไว้ในรายละเอียดเราไม่สามารถใช้เวลาช่วง ของการแถลงข่าวนี้บอกได้ทั้งหมดนะครับผมใช้หลักการว่า เรามองภาพกว้าง โดยในรายละเอียดทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะเป็นผู้ให้ข่าวต่อไปจากนี้ผมขออนุญาตได้ให้เห็นสะท้อนภาพรวมนะครับสบคสบกสบคเราจะเห็นภาพรวมแล้วก็ลงรายละเอียดก็ขอให้จังหวัดแต่ละจังหวัดลงไปนะครับเพชรบุรีเราก็พบกันอยู่ที่ทางเขาย้อยนะครับก็ยังเป็น เรื่องเดิมนะครับอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสามนนทบุรีนะครับก็เป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง หนึ่งร้อยสิบสองสมุทรปราการอันนี้ก็จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่ อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับเขตอุตสาหกรรมฟอกหนังนะครับที่ตรังก็ยังเป็นโรงงานผลิตถุงมือ นะครับอยู่ที่กันตัง อีกห้าสิบห้ารายนะครับปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็สระบุรีนะครับอันนี้ก็ยังเป็นตัวเลขที่เราติดตามกันอยู่แล้วเป็นข่าวคราวกันไปแล้วนะครับขออนุญาตได้ให้ ให้เห็นว่าเรามีการติดตามแต่รายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับเนื่องจากลงไปในรายละเอียดเนี่ยจะมีเวลาไม่เพียงพอขอท่านที่อยู่จังหวัดต่างๆได้ติดตามตาม เฟซบุ๊กหรือทาง เว็บไซต์ของทาง นายแพทย์ของทางสาธารณสุขจังหวัดหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับจะได้ให้เห็นภาพนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ทางควบคุมกรมควบคุมโรคนะครับกองระบาดวิทยาได้นำเสนอภาพมาว่า เอาจังหวัดต่างๆที่มีรายงานขึ้นมาถึงแม้จะประปรายแต่ปรากฏว่า มีการเชื่อมโยงกับการติดเชื้อในเขตพื้นที่ที่มีการติดเชื้ออยู่ แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับเป็นประวัติเสี่ยงจากบางจังหวัดเอาขึ้นมานะครับ จะเห็นนะครับเช่นร้อยเอ็ดเนี่ย ติดในครอบครัว มหาสารคามปรากฏว่าก็ มีผู้ป่วยยืนยันมาจากทางฉะเชิงเทรา หนองบัวลำพูมาจากกทมมาจากชลบุรี เลยมาจากกทม นะครับ ชัยภูมิ เชื่อมโยงกันกับ คนที่เดินทางมาจากทางสมุทรปราการ นะครับบุรีรัมย์ก็จะมาจากกทมบึงกาฬก็ทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่กทมสุรินทร์นะครับกทม อุบลราชธานีกทมนะครับ ศรีสะเกษก็กทมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำให้เห็นว่าการควบคุมโรค โรคไม่ได้อยู่ที่พื้นที่อย่างเดียวแต่มาจากบุคคลที่เคลื่อนย้าย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่หนึ่งถ้ามีการสั่งปิดสั่ง ระงับการทำงานจากผลจากที่หนึ่งก็จะโยงไปอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็กลับภูมิลำเนากลับบ้านเขาซึ่งก็ไม่ได้เป็นข้อที่ผิดอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะสั่งมีมาตรการในการทำด้านหนึ่งมีผลต่ออีกด้านหนึ่งเสมอนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันในการรู้จักกับโรคโควิด สิบเก้า นี้มาเป็นปีเพราะฉะนั้น มาตรการใดๆที่เกิดขึ้นในแห่งหนึ่งย่อมมีผลกระทบต่อคนและก็ผลกระทบต่อสังคมหรือจังหวัดต่างๆตามมานี่คือสิ่งที่ได้นำเรียนไปนะครับ ส่วนของเอ่อการรายงานของสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมขึ้นมาผมก็ใช้รูปแบบของการรายงานแบบเดิมนะครับคือ ในการรายงานสถานการณ์ ในภาพของเขตกลุ่มเขตนะครับที่เป็นแบ่งเป็นเฝ้ากลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดนะครับ กลุ่มเฝ้าระวังและก็ที่พบใหม่ตามเขตต่างๆนะครับจริงๆแล้วก็มีการพูดคุยกันครับว่าจะใช้พื้นที่เขตในการบริหารจัดการหรือจะใช้เป็นกลุ่มก้อนของคลัสเตอร์ที่เจอกันบ่อยๆนะครับตอนนี้เราผสมผสานทั้งสองรูปแบบ ทั้งรูปแบบของการติดในกลุ่มของพื้นที่เฉพาะเช่นคลัสเตอร์ของโรงงานคลัสเตอร์ของตลาดคลัสเตอร์ของแหล่งชุมชนคลัสเตอร์ของสถานประกอบการ นะครับเอามาผสมกันนั้นมาขณะเดียวกันเราใช้วิธีการบริหารจัดการผ่านเขตเพราะฉะนั้นเขตที่มีกลุ่มก้อนของคลัสเตอร์นี้ก็ถูกเอามาจับคู่กันเพราะฉะนั้นเจตนาไม่ได้ต้องการที่จะเอ่อ อะไรฮะไหนถึงหมายถึงทำให้เกิดการตระหนก อะไรทั้งหลายนะครับห้างสรรพสินค้าที่มีการติดเชื้อหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าก็เป็นการรายงาน ชุดข้อมูลจากที่กทมส่งเข้ามาให้แล้วก็ใส่ในรายชื่อต่างๆเหล่านี้ตัวเล็กยิบย่อยหน่อยหนึ่งนะครับแต่ผมขออนุญาตว่าอย่างที่บอกว่าตารางต่างๆเหล่านี้ก็จะมีจำนวนเขตจำนวนคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นมาตามระยะเวลาที่ ผ่านไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้หยิบยกขึ้นมาก็อยากจะให้เขตท่านที่ดูแลรับผิดชอบในภาครัฐ สถานประกอบการและประชาชนได้รับ รับทราบกันมานะครับอย่างตอนนี้กลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดมีบางกะปิคลองเตยดุสิตป้อมปราบศัตรูพ่ายบางรักดินแดงห้วยขวางสัมพันธวงศ์บางกอกน้อยราชเทวีพระนครปทุมวันทุ่งครุบางแคลาดพร้าวจตุจักรนะครับแล้วก็ คลองสานสวนหลวงยานนาวามินบุรีวัฒนาคลองสามวาบางนา สาทรบางซื่อราชบุรณะ ราชกระบังและหนองจอกนะครับอาจจะมีซ้ำไปมาบ้างแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่เราได้ สอบถามแล้วก็มีการทำสอบสวนโรคลงไปในพื้นที่มีทีมสอบสวนโรคเป็นหลายทีมกันมากๆนะครับที่ทำงานกันตลอดเวลากว่าจะมีชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาแล้วก็มีกลุ่มเฝ้าระวังบางแคบางเขนบางซื่อประเวศหลักสี่สาทรดอนเมืองบางคอแหลมหนองจอกและที่พบใหม่ก็คือดุสิตราชราชเทวีนะครับ ลาดพร้าววัฒนาขออนุญาตได้กราบเรียนรายงานนะครับไม่มีการปกปิดข้อมูลแต่ อย่างใดนะครับนี่คือสิ่งที่มีชุดข้อมูลก็จะนำเสนอวันนี้คุยกันเมื่อวานนี้คุยกันเรื่องตลาดนะครับบอกว่าได้มีการตรวจไปแล้วมีตลาดผ่านไปประมาณ เก้าสิบเจ็ดแห่งวันนี้เขาตรวจเพิ่มมามีตลาดที่ผ่านการประเมินในเรื่องของสุขาภิบาลสุขอนามัย ถึงหนึ่งร้อยสองแห่ง เมื่อวานนี้พอประกาศออกไปมีเสียงเรียกร้องว่าขอให้เปิดเผยชื่อได้ไหมนะครับหนึ่ง เก้าสิบเจ็ดแห่งเมื่อวานนี้วันนี้เพิ่มอีกสามเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสองแห่งนะครับ ผมขออนุญาตว่ามีชุดข้อมูลที่ทางกทมได้กรุณาทำมาให้ผมนะครับเยอะมากเลยนะครับอยู่ในมือเนี่ยนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ทั้งหมดผู้ที่ทำดีต่างๆเหล่านี้ขอท่านไปดูใน เว็บไซต์ของทางกรุงเทพมหานคร กรมเขาเรียกอะไรฮะส่วนของประชาสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานครได้รับทราบจากที่ประชุมแล้วเดี๋ยวจะนำขึ้นไปให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าหนึ่งร้อยสองแห่งนี้ที่ควรเดินเข้าไปจับจ่ายใช้สอยมีที่ไหนบ้างนะครับที่ได้ช่วยกันขณะเดียวกันมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของทาง แคมป์คนงานก่อสร้าง ซึ่งเคยนำเรียนนะครับมีถึงสี่ร้อยเก้าแห่ง ก็เป็นเป้าหมายของสปกสบคนะครับแจ้งไปยังกทมว่าเช่นเดียวกันกับตลาดครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่จะต้องมีการทำงานกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเข้าไปตรวจด้วย มีรายงานครับวันนี้เข้าไปตรวจด้วยทั้งหมดแล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบเจ็ดแห่งจากสี่ร้อยเก้าแห่งครับ ผ่านทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบแห่ง ไม่ผ่านอยู่เก้าสิบเจ็ดแห่งนะครับสิ่งที่เขาเข้าไปดูเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของ มาตรการที่จะต้องไปประเมินผู้ประกอบการ หรือนายจ้างอันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือต้องไปตรวจมาตรการสำหรับคนงานแล้วก็บุคคลในครอบครัวของเขาเพราะเขาไปจัดอยู่บ้านกันอย่างนั้นฮะคือบ้านกับที่ทำงานบางทีมันที่เดียวกันหรือบางที่มีแคมป์คนงานที่หนึ่งแล้วก็ไปใช้งานก่อสร้างอีกที่หนึ่งเราเข้าไปตรวจทั้งหมดสี่ร้อยเก้าแห่งเนี่ยนะครับทางกทมเข้าไป ก็พบว่าในมาตรการของนายจ้างเนี่ยนะครับที่ยัง ต้องขยันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับอะไรบ้างครับ การวางแผนเตรียมความพร้อมเมื่อพบผู้ป่วย นะครับที่วงทางวงวงเอาไว้เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือเล็กนิดหนึ่งนะครับแต่อยากให้ดูตรงนั้นอีกอันหนึ่งคือการสื่อความรู้ข้อมูลข่าวสาร เพราะบางทีเนี่ยแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับหลายภาษาคุยภาษาไทยกันไม่รู้เรื่องอาจจะต้องใช้ภาษาท้องถิ่นของเขาพื้น ของภาษาภาษาของชาติเขานะครับอันนี้ก็ต้องปรับปรุงโดยทางนายจ้าง รวมถึงที่นั่งรับประทานอาหารในแคมป์บางทีไม่มีครับเขาก็ไปจับกลุ่มกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการ มีสารคัดหลั่งออกมาแล้วก็ปนเปื้อนกันได้แล้วก็ติดเชื้อโรคกันได้ ส่วนคนงานกันเองที่เขามีปัญหากันนะครับเราก็มองไปเห็นภาพคือ ที่อาบน้ำก็รวมกันนะครับเรื่องของ กิจกรรมสังสรรค์นะครับพอว่างงานหยุดงานก็มีดื่มมี สูบมีอะไรกันแล้วแต่นะครับอยู่กันตรงนั้นก็ไม่ควรนะครับรวมถึงการทำอาหาร หรือ ที่ห้องน้ำความสะอาดของห้องน้ำหรือห้องส้วมต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่เหมาะสมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ประชุมปรึกษากันแล้วก็หาชุด ข้อมูลมาแล้วก็สะท้อนภาพนี้นำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขนี่คือสิ่งที่ประชุมกันในเช้าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนในการทำงานร่วมกันครับ
ค่ะวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะคะคุณหมอมีประเด็นฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
ครับโรคโควิด สิบเก้า อยู่กับเรามาปีกว่าๆผมก็ยังยึดหลักแล้วก็ได้รับนโยบายมาจากท่านผอ.สปก.สบค ท่านผอ.สบคด้วยนะครับว่า ชุดข้อมูลต่างๆที่ต้องขอบพระคุณเมื่อวานนี้มีชุดข้อมูลที่ได้แจ้งออกไปในพื้นที่เฉพาะในพื้นที่ชื่อเฉพาะต่างๆนะครับบางครั้งมีบางครั้งไม่มีไม่ได้เป็นเจตนาใดๆเลยนะครับผมขออนุญาตให้เครดิตกับทางผู้ที่ทำงานในเบื้องหลังผมผมมายืนตรงนี้ได้เพราะพวกเขาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้หยุดกันเลยนะครับมีทีมกันมาตัดชุดข้อมูล สี่โมงเย็นทำกันถึงเช้านะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลเองวันหนึ่งมารายงานวันหนึ่ง สองพัน สามพัน คน นะครับแล้วก็มีการจัดกลุ่มบางส่วนถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ขอน้อมรับไว้ในฐานะที่ผมจะต้องเอามาเสนอข้างหน้านี้แต่ผมก็กลับเรียนว่าข้อมูลโดยส่วนใหญ่นั้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะปิดบังใดๆทั้งสิ้นแต่ความไม่เรียบร้อยของข้อมูลบางทีบางครั้งอาจจะมีเกิดขึ้นมาก็ขอรับไว้นะครับในเรื่องตรงนี้จะนำไปปรับปรุงแต่บางทีชุดข้อมูลที่มีกันอยู่อาจจะไม่สอดคล้องกับเอ่อเขาเรียกอะไรฮะ ท่านผอ.สปก.สบคบอกว่าข้อชุดข้อมูลหนึ่งคือต้องถูกต้องสองคือต้องทันการทันเวลา ซึ่งสองข้อแรกเนี้ย นะครับสองข้อนี้ต้องมีความสำคัญที่สุดนะครับ แต่ว่า เอาความถูกต้องขึ้นมาก่อนแต่แน่นอนครับความทันการทันเวลานี้ถ้ามาแล้วทันสมัยด้วยก็จะดีชุดข้อมูลที่มีอยู่การติดเชื้อในแต่ละที่มีจริงทั้งนั้นครับแต่ชุดข้อมูลที่ระบบรายงานเข้ามาอาจจะช้าหน่อยงั้นความเร่งรีบของเราก็จะต้องพยายามบอกพี่น้องประชาชนให้โดยเร็วกลับเรียนว่าขอท่านได้เข้าใจนะครับและต่อไป ชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านเองในการที่จะมาระมัดระวังในการดูแล แล้วก็ขอความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้รับทราบถึงความละเอียดอ่อนในเรื่องต่างๆของข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซึ่งพวกเราทำกันอย่างเต็มที่และทำดีที่สุดขอให้เครดิตกับทางผู้ที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยทุกๆคนแล้วขอขอบพระคุณที่ป้อนข้อมูลมาทุกวันอย่างนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เชื่อมต่อเรา News One